โตโยต้า วีออส 2025 เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่หรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลทันสมัย รถยนต์รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาทางด้านความปลอดภัย สมรรถนะและความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างมีระดับด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะหนังดีไซน์สปอร์ตหน้าจอสัมผัสแบบใหม่ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากโตโยต้ารวมถึงระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคัน โตโยต้า วีออส 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ซีดานที่มีสไตล์ ทันสมัยและครบครันทั้งด้านสมรรถนะและความปลอดภัยในราคาคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ในโชว์รูมหรูทั่วประเทศไทย ด้านหลังของ Toyota Vios 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูหรูหรา ทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเส้นสายของฝากระโปรงหลังผสานกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียวยาวและสว่างชัดเจน เพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราให้กับตัวรถในทุกมุมมอง กันชนหลังถูกออกแบบให้มีเส้นโค้งที่ลื่นไหล ดูแข็งแรงและมั่นคงพร้อมแถบโครเมียมตกแต่งให้ความรู้สึกพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการจอดรถในทุกสถานการณ์ ไฟเบรกดวงที่ 3 บริเวณสปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มการมองเห็นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในขณะเบรก โดยเฉพาะในสภาพแสงน้อยหรือขับขี่เวลากลางคืน ฝาท้ายเปิดง่ายและมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด โตโยต้า วีออส 2025 ไม่ได้โดดเด่นแค่ด้านหน้า แต่ด้านหลังก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์โดยรวมของรถ ทั้งความสวยงามความทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัวในทุกจุด ภายในของ Toyota Vios 2025 ได้รับการออกแบบอย่างประณีตใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังดีไซน์หรูพร้อมแผงคอนโซลล้ำสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติให้ความเย็นทั่วถึง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานสะดวก และไฟตกแต่งภายในเพิ่มความหรูหราในทุกการเดินทาง ทั้งหมดนี้สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและพรีเมียมสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โตโยต้า วีออส 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบรุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมัน รองรับมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำงานนุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เสริมด้วยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ Push Start และระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง Idling Stop ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและประหยัดยิ่งขึ้น